วันนี้ 8 พฤษภาคม 2567 เฒ่าผู้เฒ่ามุ่งหน้าที่เขตอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโท วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ จะเป็นการประกอบพิธีองค์หลวงปู่จำลองขนาดใหญ่ แล้วก็เปิดอาคารไม้สักที่สวยงามนะครับ โดยองค์หลวงปู่เดินทางมาประกอบพิธีเอง เราไปชมกันครับนี่ ใช้เส้นทางนี้นะครับ ถนนสี่ช่องจราจรอีเวก หรือถนนหมายเลข 12 ไปชมบรรยากาศนี้ด้วยกันนะครับ โอ้ บรรดาลูกศิษย์สาธุชน ที่ศรัทธาองค์หลวงปู่ก็เดินทางมา พิธีน่าจะเสร็จแล้ว คนทยอยกลับแล้ว ถึงแล้วหลวงปู่ศิลา โอ้ มีอาคารศูนย์ของฝากด้วยเกิดขึ้นโดยฉับพลัน น่าจะประกอบพิธีเสร็จแล้วครับ ลานจอดด้านหลัง ที่จอดด้านหลังก็เต็ม บารมีหลวงปู่ก่อสร้างเรื่อยๆ บริเวณตรงนี้คือด้านหลังครับ เดินทางมาถึงธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาก็เป็นเวลา 15 นาฬิกาพิธีเสร็จพอดี จอดรถไว้ด้านหลัง แล้วก็เข้าไปชมข้างในกัน เหมือนเนรมิตเลยกุฏิน็อกดาวน์ ของหลวงปู่เบิ่มเลย ตอนนี้รถยนต์ต้องจอดข้างถนน เต็มเลยครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ศาลาไม้สักที่ทำพิธีเปิดวันนี้ครับ ผู้คนหลั่งไหลมาเยอะเลย อีกมุมหนึ่งครับ ด้านทิศตะวันตก ตอนนี้สาธุชนก็เข้าแถวกันเพื่อที่จะไปเช่าวัตถุมงคลนะครับ ในห้องนี้
อายุวันโน สุขัง พาลัง
ได้ยังอ่ะ
กำไรเงินล้านค่ะ
บริจาคหลายบันไดจังได้
บริจาคไป4 ล้าน
บริจาคมองใด
นู่น
สาธุชนที่มาร่วมพิธีในวันนี้เสร็จแล้วก็มาเช่าวัตถุมงคลของหลวงปู่กันนะครับอยู่ในห้องนี้ อันนี้อยู่แห่งคักบัด มาจะใส่ล่ะ
มาแต่สารคามครับ
โรงทานอุณาโลมขนมดอกบัวจิ๋ว อันนี้ผู้เพิ่นมาเฮ็ดบุญเนาะ